สวัสดีครับคุณอยู่ในช่องของ HD Bike House วันนี้เราจะมา service จักรยานญี่ปุ่นนะครับ เป็นของแบรนด์ Araya นะฮะ คันนี้เป็นวงล้อ 20 นิ้วนะครับ ก็เราได้มานะสภาพก็อาจจะต้องมีการซ่อมบำรุงนะฮะ หลายจุดนะฮะ หลายจุดที่จะต้องเปลี่ยนแล้วก็หลายจุดเช่นกันฮะ มีสนิมครับ เราต้องขจัดสนิมครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดครับทุกชิ้นส่วนออกมานะฮะ แล้วก็เอาไปล้าง เอาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ค่อยมาประกอบ ใหม่นะฮะ อาจจะระบงอาจจะระบีนะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดหลักอานออกกันนะฮะ โชคดีครับว่าหลักอาน ไม่ติดนะฮะ ถอดออกง่าย ฮะ แล้วก็เดี๋ยว ค่อยๆถอดทีละชิ้นส่วนออกไปฮะ เดี๋ยวถอดคอออกครับ คอตัวนี้ใช้หกเหลี่ยม เบอร์ 5 นะฮะ ถอดออกง่ายเหมือนกันฮะ ดี ไม่ติด ไม่มีสนิมขึ้นฮะ ไม่งั้นเหนื่อยฮะ ถ้าเกิดมีสนิม รถคันไหนมีสนิมนี่ เหนื่อยเลยฮะ <laughs> ออกยากมาก ชุดก้ามเบรกด้านหน้านะฮะ เบรกก้ามปูก็ ใช้ประแจเบอร์ 10 นะครับ ขันออกนะฮะ ของผมไม่มีประแจปักตายนะครับ ผมก็มีประแจเลื่อนก็ใช้แทนกันได้ หรือจะมีบล็อก ก็ดีฮะ ถอดง่ายขึ้นด้วย แล้วก็มาถอดกันโคลงข้างหน้าครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะฮะ ก็เบอร์ 10 เช่นกันครับ คลายออก ตามด้วย โซ่ครับ ถอดออกเป็นตัวปลดเร็วครับ ถอดง่ายหน่อย เดี๋ยวเราค่อยเอาไปล้างที่หลังครับ แล้วก็ตามด้วย จานครับ ฉีดโซเน็กให้หน่อยฮะ ถอดขาบันไดตรงจานนี่ใช้บล็อกเบอร์ 14 นะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัวดูดขาจานโดยเฉพาะนะฮะ ของจักรยาน ทำทั้งสองข้างครับ เดี๋ยวถอดตรงกะโหลกครับ ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์เฉพาะนี่ก็ใช้ เหล็กกับค้อนได้ฮะ เคาะเอา ทางด้านซ้ายมือก็คือจะขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนทางด้านขวามือที่มี เฟืองอยู่ด้วยจะขันตามเข็มนาฬิกานะครับ กะโหลกจะขันประมาณนี้ ถอดบังโคลนหน้าใช้ประแจนะครับเบอร์ 10 หรือถ้าไม่มีประแจเราก็ใช้ไขควงไขได้นะครับ บังโคลนหลังเราก็ใช้เบอร์ 10 เช่นกันครับ ส่วนน็อตที่ยึดกับโช๊คแล้วก็ตัวเฟรมนี่เราใช้เบอร์ 17 ทั้ง 3 จุดเลยนะครับ แคมรัดตะเกียบหลังตัวนี้นะฮะ ของเบรกหลังนะครับ ใช้บล็อกเบอร์8นะครับ หรือจะเป็นประแจเบอร์8ก็ได้ น็อตล้อหลังนะครับ ใช้เบอร์15นะครับบล็อก ถอดน็อตตัวเฟรมตรงนี้นะครับ ใช้เบอร์17นะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะฮะ ใช้เบอร์17ส่วนถอดตรงคอนะครับ ผมใช้ประแจเลื่อนตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนิดหน่อยฮะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เฉพาะก็ใช้ ตะปูคอนกรีตก็ได้ค้อนนะฮะ ก็ออกเหมือนกัน รายการอุปกรณ์ที่ถอดมาก็จะประมาณนี้นะฮะ ลองเช็คโช้คดูแล้วครับ โช้ค ยังใช้งานได้ปกติฮะ เราก็จะไม่ได้ถอดด้านในล้างนะฮะ เราก็จะขจัดคราบสนิมครับที่อยู่ภายนอกออกนะฮะ ด้วย แปรงทองเหลืองนะฮะ จะออกง่ายกว่าครับ ลูกปืนต่างๆแล้วก็ ล้างทำความสะอาดครับ ที่เห็นก้อนๆนี้เป็นอลูมิเนียมฟอยล์นะฮะ ไว้ทำความสะอาดขจัดคราบสนิมได้ ดีทีเดียว ส่วนอะไหล่ต่างๆก็ทำความสะอาดปกติฮะ ชโลมน้ำมันนิดหน่อย ในจุดไหนที่เป็นสนิมเราก็มีน้ำยาที่ ทาทับกันสนิมฮะ ไม่ให้กลับมานะฮะ เมื่อทาน้ำยากันสนิมปุ๊บเราก็พ่นเคลือบรองพื้นนะฮะ แล้วก็พ่นสีจริงตาม น็อตตรงจานนี่ก็คือใช้หกเหลี่ยมนะฮะ เบอร์ 5 มิลนะฮะ ถอดแยกเฟรมเสร็จก็สภาพก็จะมีคราบฝุ่นคราบของน้ำมันนะฮะเกาะติดตามซอกต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราล้างน้ำเปล่าครับ หลักๆล้างน้ำเปล่าก่อน แล้วก็คอยมาผึ่งแดดตากแดดให้ น้ำที่อยู่ภายในซอกนี้ได้ระเหยไป ก็ทิ้งไว้ประมาณสักวัน2วันครับ ล้างเสร็จก็สภาพก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มี ขจัดสนิมแล้วก็มีแต้มเก็บแล้วก็ใช้สีลงนิดหน่อยฮะ แล้วก็พ่นแลกเกอร์ทับเคลือบอีกทีอีกชั้นนะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาประกอบครับ ก็เริ่มจากโช้คก่อนเลย ยังมีฮะ ยังมีล้อหลังครับ ลืมครับ ก็เราก็มานั่งทำความสะอาดครับ ข้างในเช็คดูการทำงานของเกียร์ดู ใช้งานได้เราก็ไม่แกะครับ เพราะไม่งั้นมันจะดึงระยะเวลาค่อนข้างยาวครับ ปกติผมก็ทำนานอยู่แล้วฮะ ต่อคัน ใส่ฮะ ใส่ลูกปืนครับ ใส่ลูกปืนคอครับ บนล่างครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ ตะเกียบอีกชั้น ขันตรงคอก็คือพอตึงครับ แล้วลองขยับคอดูฮะว่ามันแน่นไปหรือหลวมไปหรือเปล่า เราค่อยเข้ามาตั้งอีกทีนะฮะ แล้วก็ใส่น็อตตรงแกนระหว่างเฟรมฮะ 2จุดนี้ แล้วก็ตามด้วยโช้คครับ ใช้บล็อกเบอร์ 17 นะครับ ทั้ง 3 จุดนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาประกอบกระโหลกกันนะฮะ เวลาขันเข้านี่คือให้ตามเข็มนาฬิกานะครับ ทางด้านฝั่งซ้ายนะฮะ ส่วนฝั่งขวานะครับ ให้ย้อนเข็มนะฮะ ให้ทวนเข็มนาฬิกา ใส่คอเสร็จก็ใส่แฮนด์ตามไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ฮะ บางคนหน้าบางคนหลังฮะ ตามไปเลยครับ ใช้บล็อกตัว10นะครับ ขันเข้านะฮะ บางคนหลัง บางคนหน้าก็เช่นกันครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่จานครับ ใช้บล็อกเบอร์14นะครับ ก้ามปูเบรกหน้านะครับ ใช้ประแจเบอร์ 10 นะครับ ล้อหน้าเราขันด้วยประแจเบอร์ 14 นะครับ ส่วนล้อหลังเราใช้ประแจเบอร์ 15 นะครับ ก่อนยึดน็อตเราก็ใส่ ขาตั้งไว้ด้วยนะฮะ ผมนี่ลืมหลายรอบเลย แต่ตามด้วย shifter มือหมุนนะฮะ ของ Shimano แล้วก็ปลอกแฮนด์นะครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 5 ขันเบรกนะครับ ใส่เบรกนะครับ แล้วลอง test ดูฮะ ลองกดดู ยึดเบรกหลังนะครับ บล็อกครับ บล็อกเบอร์ 10 นะครับ แล้วก็สายเกียร์ด้านหลังก็เป็นบล็อกเบอร์ 10 เช่นกันครับผม ถ้าไม่เคยใส่สายเกียร์ ดุมตัวนี้ก็อาจจะยากนิดนึงฮะ ผมใช้เวลาสักพักหนึ่ง ต่อด้วยใส่โซ่ครับผม สุดท้ายครับใส่บันไดฮะ ถ้าใส่บันไดปกติ ทางด้านซ้ายจะทวนเข็มนาฬิกานะครับ ขวาจะตามเข็มนาฬิกา ครับเสร็จสมบูรณ์ก็จะออกมาสภาพประมาณนี้ครับ รถพร้อมใช้ครับพร้อมปั่นได้เลย ทำรถคันหนึ่งผมใช้เวลาค่อนข้างนานครับ เป็นเดือนบางครั้งบางคันก็2เดือนถึง3เดือนกว่าเพราะว่า ผมหยุดแค่วันเดียวอะแล้วก็บางครั้งวันที่หยุดก็อาจจะไม่ได้ทำด้วยฮะ ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ ดูมาถึง สุดท้ายนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ